แห่ยินดีนางเอกดังทายาทหมื่นล้านเรียนจบอย่างเป็นทางการแล้ว เป็นอีกหนึ่งสาวที่ทั้งสวยแถมยังเก่งสุดๆค่ะ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเอวาปวรวรรณหรือเอวาตลกหกฉาก ทายาทคุณสุภชัยวีรภุชงค์แห่งไทยนครพัฒนา ทายาทหมื่นล้านคนสวยนั่นเองค่ะสำหรับเอวาปวรวรรณอายุ 24 ปี เพิ่งเรียนจบคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ ภาคอินเตอร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยในอินสตาแกรมของเธอนั้นได้โพสต์ภาพของตัวเอง สวมชุดครุย และมีแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกันมากมาย และอีกภาพคือภาพของเอวาในกองของขวัญที่มีบรรดาแฟนคลับมาร่วมแสดงความยินดี และคอมเมนต์ชื่นชมในความเก่งอีกมากมายเลยค่ะสำหรับเอวาอยู่ในวงการบันเทิงและช่วยประชาสัมพันธ์ธุรกิจครอบครัว โดยสาวเอวาได้เผยว่าจริงๆชื่ออุ๋ย แต่เมื่อ 2 ปีที่แล้วได้เปลี่ยนเป็นเอวา โดยที่เจ้าตัวเป็นคนเปลี่ยนเองก่อนเข้าวงการที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นเอวา เพราะว่าเอวาแปลว่าผู้หญิงคนแรกบนโลก แปลว่าชีวิตและแปลว่าอิสระ เหมือนกับชีวิตใหม่ที่ตอนนี้เอวาได้ทำอะไรที่อยากทำ มีอิสระที่จะได้ใช้ชีวิตในอย่างที่อยากเป็น และเอิญน้องสุดท้อง ดูแลธุรกิจในส่วนของโรงแรม ซึ่งเป็นอีกธุรกิจของครอบครัว